นับตั้งแต่เกษียณอายุจากราชวงศ์แฮร์รี่และเมแกนมักพาดหัวข่าวด้วยการเปิดเผยที่น่าตกใจ อย่างไรก็ตามคำแถลงล่าสุดจากทอมโบเวอร์นักเขียนชีวประวัติของราชวงศ์แนะนำว่าเมแกนอาจได้รับผลกระทบครั้งใหญ่ในไม่ช้า ทอมโบเวอร์ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อซัสเซกเมื่อเร็วๆนี้อ้างว่าเมแกนมาร์เคิลกำลังวางแผนที่จะเปิดตัวอัตชีวประวัติที่ระเบิดได้ ในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับแมตต์ วิลคินสันในรายการพิเศษของราชวงศ์โบเวอร์อธิบายว่าดัชเชสแห่งซัสเซกวัย 42 ปีจะรอช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเปิดเผยเรื่องราวของเธอซึ่งเต็มไปด้วย กรดกำมะถันและการโกหก ตามที่เขาพูดสิ่งพิมพ์นี้จะเป็นอาวุธสูงสุดของเมแกนเพื่อดึงดูดความสนใจและการเงินที่จำเป็นในการรักษาวิถีชีวิตของเธอแต่ยังทำร้ายเคทมิดเดิลตันและกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ด้วยซันอธิบาย แม้ว่าแฮร์รี่จะเป็นกระบอกเสียงของทั้งสองคนในสื่อมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการตีพิมพ์บันทึกความทรงจำของเขาเมแกนมาร์เคิลดูเหมือนจะใช้แนวทางที่เงียบกว่าแต่อาจทำลายล้างได้มากกว่า เธอเก็บตัวเองไว้สำหรับอัตชีวประวัติของเธอจะดีกว่าถ้าเธอถูกมองว่าเป็นดัชเชสผู้เงียบงันอาวุธเงียบสำรองโบเวอร์กล่าว ฉันคิดว่าเธอปล่อยให้แฮร์รี่เป็นผู้นำ ข้อกล่าวหาของทอมโบเวอร์ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเขาเรียกเมแกนว่ายาพิษและอ้างว่าเธอไม่สนใจพ่อของเธอโทมัสมาร์เคิล แม้จะมีข้อถกเถียงมากมายเกี่ยวกับทั้งคู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการเผยแพร่บันทึกความทรงจำของแฮร์รี่และสารคดีทาง Netflix ของพวกเขาเมแกนและแฮร์รี่ก็ยังคงเงียบอยู่ระยะหนึ่ง อย่างไรก็ตามโบเวอร์เชื่อว่าความเงียบนี้เป็นการจงใจฉันคิดว่าเธอปล่อยให้แฮร์รี่เป็นผู้นำเธอเอาชีวิตรอดจากอัตชีวประวัติของเธอจะดีกว่ามากสำหรับเธอที่จะถูกมองว่าเป็นดัชเชสผู้เงียบขรึมอาวุธเงียบสำรองเขากล่าว ทัวร์ที่มีการโต้เถียงในแอฟริกา การเยือนไนจีเรียของเมแกนและแฮร์รี่ในเดือนพฤษภาคมปีนี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมเกม Invictus Game ในปี 2029 ก็ได้รับความสนใจจากคำวิจารณ์เช่นกัน ทอมโบเวอร์เรียกการมาเยือนครั้งนี้ว่าเป็นทัวร์หลวงปลอม และอ้างว่าการปรากฏตัวของพวกเขาในประเทศเครือจักรภพอาจเป็นอันตรายต่อราชวงศ์อย่างแน่นอน การเยือนไนจีเรียเป็นทุกอย่างที่กล่าวมา พวกเขาแสดงตนในฐานะราชวงศ์ในประเทศเครือจักรภพ ซึ่งทำให้ราชวงศ์ของเราตกอยู่ในสถานะที่ยากลำบากมาก ทอมโบเวอร์อธิบาย ความสำเร็จของการเยือนครั้งนี้นำไปสู่การหารือเกี่ยวกับทัวร์หลวงปลอมเพิ่มเติม การปรากฏตัวของแฮร์รี่และเมแกนในประเทศเครือจักรภพจะเป็นปัญหาร้ายแรงสำหรับราชวงศ์ โบเวอร์กล่าวเสริม